โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม One Easy นะผมวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการ boost FPS นะผมจากแบบ FPS วิ่ง 60 ประมาณเนี้ยนะครับ ก็ปกติของเกมก็ 60 นะครับ ถ้าเกิดเดี๋ยวจะมาแบบ สอน boost ให้มันแบบประมาณวิ่ง100บวกนะผมว่ามันจะเป็นยังไงก็จะลื่นแค่ไหนก็ไปดูกันเลยผม แล้วก็จะมาสอนปรับภาพด้วยนะอย่างแรกนะ นี่ผมทำกราฟิกตรงนี้นะครับนี่ ถ้าแล้วแต่คอมแรงถ้าเกิดคอมไม่แรงก็ปรับต่ำๆไว้นะครับ ก็จะแต่ภาพก็จะแบบไม่สวยหน่อยก็แบบภาพจะไม่โหลดเยอะนะ ถ้าเกิดคอมแรงหน่อยก็ปรับสุดไปแล้วผมก็ไหวนะเห็นนะของผมปรับสุดอย่าง FPS 60 เนี่ย เห็นไหม60 ก็ผมก็จะปิดเอาไว้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยผมเดี๋ยวสอนโหลดกันเลยผมไปดูกันเลยครับผม let's go โอเคนะผมตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าเว็บของอันนี้แล้วนะครับผมและฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไว้ในใต้คลิปแล้วกันครับ เอ้ยก็ในคอมเมนต์แล้วก็ใต้คลิปก็ได้นะเดี๋ยวใต้คลิปแล้วกัน ก็เราจะมาโหลดในกันนะเราก็จะมาไอ้ลิงก์แรกเลยนะครับผมจะเป็นอันแรกเลย Roblox FPS เนี่ยอันเนี้ย 4V 4.43 เนี่ย ให้เราโหลดเป็นของ 64 บิตนะผมเดี๋ยวเราจะมาดูให้มันแล้วแต่คอมคนนะครับ ก็ ว่าบิตเท่าไหร่ก็เดี๋ยวมาสอนดูบิตกันผมอย่างแรกนะครับ ก็ มาที่วิไอหน้าจอ home ของเรานะผม ให้เราคลิกขวาไปที่แท็บ PC นะครับ แล้วก็ไปที่ Property นี่นะครับเราก็จะมาดูตรงนี้นะครับว่าเนี่ยตรงนี้นะครับ ของผมเป็น 64 บิตนะครับ ก็ดาวน์โหลดของ 64 บิตนะครับ นี่ครับ อันนี้นะครับผม 64 คูณ 64 อันเนี้ย โหลดดาวน์โหลดไปเลยครับ นี่ มันจะเป็นไฟล์อันตรายนะผมให้กดทุกคนกดตรงนี้ผมแสดงโฟลเดอร์ตรงนี้ถ้าเป็นภาษาไทยจะเขียนว่าแสดงโฟลเดอร์นะครับเอ้ยแสดงเพิ่มเติมนะ แล้วกดตรงนี้นะครับ กดนี้นะครับ เราจะได้อย่างนี้มานะครับ กดนี้ไปนะครับ เราจะได้ อันนี้มานะครับเราก็คลิกขวาไปเอ้ยคลิกขวาไปครับถูกละแล้วก็กดอันนี้นะครับ แตกไฟล์ไปเลย นี่เราก็ได้ไฟล์นี้มา นี่เป็นไฟล์นี้ แล้วกดตัวลงไปแล้ว รอ2วินะครับ แล้วมันก็จะเด้งมาตรงนี้ครับผมด้านขวาล่างตรงนี้เลย เราก็จะเข้าเกมมาเลยแล้วครับ มันมีสองไฟล์ อันนี้ผมฟาร์มหัดไก่ตันอยู่นะครับ ก็มาไฟล์นี้เลย ครับทุกคน ตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็จะ ตรงนี้แล้วก็กดคำว่า FPS ตรงนี้นะครับผม เรามันจะมีเลื่อนนะครับตอนแรกจะเป็น normal อยู่นะครับ ให้เราปรับเป็นแบบ ถ้าคอมใครแบบอยากให้ FPS วิ่งสูงๆก็ปรับ 120 ไปเลยครับ นะรอแป๊บนึงนะ รอแป๊บนึง นี่ครับผม FPS ก็จะเรื่องพุ่งไปแล้วผม ตอนนี้ก็เป็น 80 90 ละ ไปถึง 100 FPS หรือเปล่าถ้าเกิดนี้ประมาณ 90 นะครับ แล้วก็จะแบบปรับพับกราฟิกแบบให้มันช่วยหน่อยก็ได้นะ ก็ นี่ครับผมก็ขึ้นมา100บวกแล้วครับผม เกือบ120นะ ก็120นะ ก็จะมีแบบว่าเปิดท้ายคลิปก็มีตกหน่อยนิดนึง ก็แต่ก็ไม่ได้ตกเยอะมากครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้ามันหายก็มันจะซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นแบบ เครื่องหมายตรงนี้คลิกขวาไปแล้วกด FPS ตรงเนี้ย เอ้าโดนเปิดไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ไม่เปิดกู เอ้าเฮียชิบหายละ วันนึงนะวันนึงนะวันนึงทุกคนไอ้เฮียนี่เปิดกู โมจิเปิดกูแน่ รู้เสร็จแล้วว่ากูเพิ่งสอนเอ้ามัน เอ้าเซิร์ฟปิงได้ไง ไล่ต่อยแล้วจังหวะนี้ เอาไม่ตายได้ไงเฮ้ยผมโดน รู้เสร็จแล้วกูอัดคลิปอยู่ นะเว้ย เอาไม่โดนไอ้เหี้ย เอา นี่จะโชว์ความลื่นของ FPS กูซะแล้ว เอ้ามันไปไหนอะ ไอ้เหี้ยมันหนีกู มันเปิดแล้วหนีกู นี่นะครับผมแล้วก็ความลื่นก็ประมาณนี้นะครับ FPS ก็จะตกหน่อยๆก็เพราะว่าแบบคอมผมมันก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ก็จะตกประมาณนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ตกมากของตัวนี้ก็ FPS ก็พุ่งมาประมาณ100บวกแล้วก็ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายครับผมจุ๊มว่า
ฉันยังคงเก็บมันไว้อยู่ในส่วนลึกของความทรงจำเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนั้นฉันยังคงจำอยู่จนฝังใจ